จะเป็นในส่วนของตัวการส่ง notification ให้กับลูกค้านะครับผมเมื่อเรามีการสร้างใบเสร็จชั่วคราว หรือมีการชำระเงิน สิ่งที่ลูกค้าจะได้ SMS จะได้จากข้อมูลอะไรบ้าง ก็คือถ้าเรามีการกรอกข้อมูลลูกค้า เสร็จแล้วปุ๊บจะมีในส่วนของตัวช่องทางการรับคูปองข่าวสาร ถ้าเราเลือกเป็นอีเมล หรือเลือกเป็น SMS ก็จะส่งข้อมูลข่าวสารไปยังทางในส่วนของตัวช่องทางที่เราเลือก อย่างเช่น SMS เมื่อเราสร้างเลือก SMS แล้วก็กดถัดไปจนถึงขั้นจ่ายเงินสำเร็จใช่ไหมครับผม ข้อความก็จะแสดงประมาณนี้ว่า ถ้าสมมุติว่ามีการซื้อสำเร็จก็คือจะมีเลขที่คำสั่งซื้อ มีในส่วนของตัวรายการสินค้าแล้วก็ราคาครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของตัวสาขาที่ใช้บริการด้วย SMS จะส่งเป็นข้อมูลแพลตฟอร์มตามนี้ครับผม แต่ถ้าเป็นเราเลือกเป็นในส่วนของตัวอีเมล ในส่วนของอีเมลก็จะส่งเป็นในส่วนของตัวข้อมูลคล้ายๆกันส่งไปที่อีเมลครับผม ก็คือจะมีในส่วนของตัวชำระเงินสำเร็จ มีข้อมูลของลูกค้า แล้วก็ในส่วนของรายการสินค้าเช่นเดียวกันครับ โดยที่จะส่งได้อย่างใดอย่างหนึ่งก็คือเป็น SMS หรืออีเมลเท่านั้นครับผม